วันนี้พี่ฟิลลิ่งกลับมากับ 16 ข้อห้ามนะคะ ที่เกี่ยวกับคอนแทคเลนส์ทั้งหมดเลย ถ้าใครไม่อยากตาบอดนะคะ ให้ดูคลิปนี้ให้จบ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่ฟิลลิ่ง yvesfirdbeauty เจ้าแม่คอนแทคเลนส์กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่ฟิลลิ่งกลับมากับ 16 ข้อห้ามนะคะ ที่เกี่ยวกับคอนแทคเลนส์ทั้งหมดเลย ถ้าใครไม่อยากตาบอดนะคะ ให้ดูคลิปนี้ให้จบ อีกนิดนึงนะคะ ถ้าอยากดูคลิปดีๆแบบนี้ของพี่ฟิลลิ่งนะคะ พี่ฟิลลิ่งขออ้อนกด subscribe ปุ่มสีแดงๆข้างล่างทางซ้ายมือให้พี่ฟิลลิ่งแนะนำนะคะ เราจะได้รู้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับคอนแทคเลนส์เลยค่ะ ข้อ1นะคะ ห้ามน้องๆใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่มีอย.ไทยเด็ดขาดเลยนะคะ พี่ฟิลลิ่งซีเรียสมากๆ แล้วมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ห้ามใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่มีอย.ไทยเด็ดขาดเลยค่ะ มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมา discuss กันว่าทำไมพี่ฟิลลิ่งถึงห้ามใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ที่ไม่มีอย.ไทยหนึ่งเลยนะคะ ห้ามน้องๆใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่มีอย.ไทยค่ะ ฟังอีกทีนะคะ อันนี้เรื่องใหญ่มากแล้วพี่ฟิลลิ่งค่อนข้างจะซีเรียสมากๆเลย ห้ามใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่มีอย.ไทยนะคะ ถ้าใครสงสัยว่าอย.ไทยเป็นยังไงเดี๋ยวพี่ฟิลลิ่งจะหาให้ดูโอเคแป๊บนึงใจเย็นอะนี่อย.ไทยจะอยู่ข้างหลังนะคะ ถ้าใครสงสัยว่าคอนแทคเลนส์ที่ตัวเองใส่อยู่เนี่ยมีอย.ไทยไหมนะคะ ให้เข้าไปเช็คได้เลยที่เว็บไซต์ของอย.นะคะ เดี๋ยวพี่ฟิลลิ่งจะแปะ description ไว้ข้างล่าง หรือไม่เดี๋ยวว่างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ฟิลลิ่งจะทำอะไร รายชื่อ list นะคะคอนแทคเลนส์ที่แบบว่ามีอย.ไทยมาให้ดูแล้วกัน ข้อ 2 นะคะ ห้ามใส่คอนแทคเลนส์โดยที่ไม่วัดค่าสายตาของตัวเองนะคะ งงไหมเพราะว่าน้องๆบางคนเนี่ย โดยเฉพาะมือใหม่ใส่คอนแทคเลนส์นะเขาก็จะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีค่าสายตาสั้นสายตายาวหรือสายตาเอียงหรือเปล่า แต่ว่าอยากใส่ก็เลยไปซื้อใส่ ซึ่งก่อนที่เราจะใส่เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราสั้นยาวหรือเอียงหรือยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะไปซื้อซึ่งสำคัญมากๆเลยสามารถวัดค่าสายตาของตัวเองได้นะคะ ที่โรงพยาบาลหรือว่าร้านแว่นนะคะ เข้าไปวัดเลย ส่วนใหญ่ก็จะวัดฟรีเนาะ ข้อ 3 นะคะสำคัญอีกเหมือนกันนะคะ ห้ามเปิดคอนแทคเลนส์เนี่ยออกจากขวดแล้วก็ใส่เลยนะคะ ซึ่งแบบว่ามีน้องๆหลายคนมาบ่นกับพี่ฟิลลิ่งใน direct message IG ว่าพี่ฟิลลิ่งคะหนูใส่แล้วแสบตามากเลย แล้วก็จากการที่ได้สอบถามพูดคุยส่วนใหญ่คือน้องๆไม่ได้แช่คอนแทคเลนส์ก่อนใส่นะคะ แนะนำเลยว่าให้แช่คอนแทคเลนส์นะคะอย่างน้อย 1 คืนกับน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์นะก่อนใส่ เป็นแบบ blister ก็เหมือนกันแบบ blister เป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะแบบ blister ก็จะประมาณนี้นะคะ ห้ามเปิดออกมาแล้วก็ใส่เลยนะ ให้แช่เหมือนกันอย่างน้อย 1 คืนนะคะ เหมือนกับแบบขวดเลย ข้อ 4 นะคะ ให้น้องๆล้างคอนแทคเลนส์นะคะ ของตัวเองเนี่ยทั้งก่อนใส่แล้วก็หลังใส่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นข้อควรปฏิบัติที่มันติดอยู่บนขวดน้ำยาคอนแทคเลนส์เลย ซึ่งพี่ฟิลลิ่งก็เคยได้ทำคลิปไปแล้วนะคะ สอนวิธีการล้างคอนแทคเลนส์โอเคค่ะ ข้อ 5 นะคะ น้ำยาคอนแทคเลนส์ก็ต้องมีอย.ไทยเหมือนกันนะคะ ห้ามใช้น้ำยา แช่คอนแทคเลนส์หรือน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ที่แบบว่าไม่มีอย.เด็ดขาดนะมั่วซั่วซื้อมาจากที่ร้านที่เขาแบบยัดเยียดให้ดูก่อนว่ามีอย.ไหมถ้าไม่มีไม่ซื้อนะคะนั่นเป็นสิทธิ์ของเราโอเคข้อ6นะคะห้ามใส่คอนแทคเลนส์ที่ขาดนะคะก่อนใส่เนี่ยก็ให้เราดูนิดนึงว่ามีรอยขาดหรืออะไรไหมเพราะว่าถ้าใส่คอนแทคเลนส์ที่ขาดเนี่ยมันอาจจะทำให้น้องเคืองตาแล้วก็มันอาจจะไปบาดตาของเราได้นะคะน้องๆจะเป็นแผลในกระจกตาได้ซึ่งพี่ฟิวลิ่งเป็นมาแล้วก็พูดได้นะคะโอเคค่ะข้อ7นะคะหลังจากที่ใส่คอนแทคเลนส์ไปแล้วถ้ารู้สึกเคืองตาเนี่ยให้ถอดออกทันทีเลยนะคะในระหว่างวันเนี่ยถ้ารู้สึกเคืองตานิดนึงถอดออกเลยนะคะห้ามฝืนนะเพราะว่าบางทีมันมีอะไรก็ไม่รู้อยู่ในตาแล้วมันทำให้เราปวดตาซึ่งอันนี้พี่ฟิวลิ่งก็เป็นมาแล้วไปเป็นที่อเมริกาด้วยโดนค่าหมอแบบว่าเจ็บอยู่เหมือนกันนะคะถ้าใครไม่อยากโดนแบบพี่ฟิวลิ่งเคืองตาให้ถอดออกเลยนะคะข้อ8นะคะห้ามใช้น้ำเกลือน้ำเปล่าน้ำยาหยอดตาหรือน้ำอะไรสัพเพเหระนอกจากน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์นะคะในการแช่คอนแทคเลนส์ ฟังดีๆเอาใหม่ให้ใช้น้ำยาคอนแทคเลนส์แช่คอนแทคเลนส์เท่านั้นนะคะห้ามใช้น้ำเกลือ น้ำเปล่า น้ำยาแบบหยอดตาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะใช้น้ำยาแช่คอนแทคเลนส์เท่านั้นพอดีมีน้องๆ direct message มาก็ห้ามไปนะคะหรือถ้าฉุกเฉินก็มีน้องๆถามเข้ามาในเคสกรณีฉุกเฉินแต่พี่ฟิวลิ่งว่าถ้ามันหาซื้อน้ำเกลือได้มันก็ต้องหาซื้อน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์ได้ปะ โอเคถ้าเลือกได้นะถ้า โอเคนั่นแหละให้แช่น้ำยาแช่คอนแทคเลนส์ละกันอันนี้ทำคลิปไปแล้วนะคะห้าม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 นะคะข้อ9สำคัญอีกเหมือนกันห้ามใส่คอนแทคเลนส์นะคะเกิน8ชั่วโมงทำไมห้ามใส่เกิน8ชั่วโมงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเราใส่นานเนี่ยดวงตาของเราก็จะขาดออกซิเจนมันเป็นคำเตือนแบบโดยทั่วไปเลยนะคะห้ามใส่เกิน8ชั่วโมงแต่ถ้าสุดวิสัยหรืออะไรเนี่ย ไม่แนะนำอะไม่แนะนำให้ใส่เกิน8นะถ้าแบบ คือพี่ฟิวลิ่งก็ในชีวิตประจำวันถ้าใส่ออกไปข้างนอกใส่ไปงานใส่ไปถ้าเกิน8คือถอดเลยแล้วเพราะมันจะรู้สึกตาแห้งรู้สึกเคืองนะคะข้อ10นะคะห้ามใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็นอนหรือว่านั่งรถเมล์นั่งรถตู้งีบหลับอะไรเงี้ยก็ห้ามเหมือนกันเพราะว่าในระหว่างที่เรานอนเนี่ยตาเราจะแห้งใช่ไหมคะเคยมีเคสเพื่อนพี่ฟิวลิ่งนะคะใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็หลับคอนแทคเลนส์ไหลอยู่ตรงนี้ คือแบบบ้ามากแค่ฟังก็รู้สึกว่าบ้าแล้วแล้วก็มีเพื่อนๆบางคนเหมือนกันไม่เคยถอดคอนแทคเลนส์เลยแบบ 4-5 วันคือแบบฮะ what มันไม่ได้นะคะอย่างที่บอกเลยข้อ9เมื่อกี้ห้ามใส่เกิน8ชั่วโมงข้อ10ห้ามใส่หลับโอเคไหมห้ามใส่หลับนะทำตามอย่างเคร่งครัดด้วยโกรธนะถ้ารู้ว่าใครใส่หลับอะถ้ามันไหลอยู่ตรงเนี้ยเราต้องไปหาหมอเราทำยังไงอะ มันน่ากลัวนะมันไม่ใช่เรื่องตลกนะโอเคปะข้อ11นะคะห้ามใส่คอนแทคเลนส์เกินอายุการใช้งานยังไงหมายความว่ายังไง คอนแทคเลนส์นะคะในบ้านเราที่ขึ้นตำรับกับอย.ไทยแล้วนะคะทุกยี่ห้อเลยนะคะสามารถใส่ได้แค่1เดือนเท่านั้นซึ่งปกติแล้วเนี่ย พี่ฟิลิงก็ใส่ไม่เกินเดือนก็เปลี่ยนละอย่างน้องๆคนไหนเนี่ยที่ใส่เกินมาแบบ31วัน32วันก็ไม่แนะนำอยู่ดีนะคะให้ซื้อใหม่เหอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คอนแทคเลนส์ที่มีคุณภาพเนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงอะไรเลยโอเค ข้อ 12 นะคะ ห้ามใส่คอนแทคเลนส์ว่ายน้ำ ห้ามใส่เล่นน้ำสงกรานต์ ห้ามใส่อาบน้ำนะคะทำไม เพราะมันจะเคืองตาค่ะ โอเคไหม get ไหมแล้วก็บางทีเราใส่ไปว่ายน้ำเนี่ยเราไม่รู้ว่าสระน้ำนี่มันแบบสะอาดไหมโอเคปะน้ำที่เราใช้อาบเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้มันสะอาดไหม โดยเฉพาะน้ำสงกรานต์โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยแป้งเปิ้งอะไรเงี้ยไม่ควรนะคะ ห้ามใส่เล่นน้ำห้ามใส่ว่ายน้ำห้ามใส่เล่นน้ำสงกรานต์โอเค เชื่อพี่เชื่อพี่โอเคปะ เรามาถึงข้อที่เท่าไหร่กันแล้วนี่ดูโพยไปด้วย ข้อ 13 นะคะ ให้ล้างตลับคอนแทคเลนส์ทุกครั้งนะคะ เช้าเย็นทุกครั้งที่เราถอดใส่แหละให้ล้างตลอดนะคะ ล้างด้วยสบู่โฟมล้างหน้าหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าแนะนำให้ดีเลยปกติเวลาเราซื้อคอนแทคเลนส์เนี่ยที่ร้านเขาก็จะแถมตลับมาอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราเปลี่ยนคู่ใหม่ก็เปลี่ยนตลับใหม่ไปเลยนะคะ แนะนำอันนี้ดีที่สุดเลย ข้อ 14 นะคะ ห้ามนำคอนแทคเลนส์ที่แห้งแล้วนะคะ แล้วก็หยอดน้ำยาคอนแทคเลนส์เงี้ยให้มันกลับมาใช้ใหม่ แต่มันใช้ใหม่ไม่ได้นะ ห้ามเด็ดขาดเลยอย่าทำนะคะ เพราะว่าเหมือนมันเสื่อมสภาพไปแล้วมันแห้งไปแล้วมันถูกดึงเขาเรียกอะไรออกซิเจนถูกดึงน้ำไปแล้วแห้งกรอบไปแล้วเราเอากลับมาใส่อีกคือแบบ ไม่แนะนำนะเสี่ยงมากๆเลยรักดวงตานิดนึงบอกแล้วว่าคอนแทคเลนส์ที่ขึ้นอย.ไทยเดี๋ยวนี้ไม่ได้แพงเลยนะคะ ถ้ามันแห้งแล้วทิ้งไปเลย 15 นะคะ ห้ามนำคอนแทคเลนส์ที่ทำ ตกพื้นแล้วนะคะ มาใส่ใหม่เด็ดขาดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะตก ขอบอ่างหรือตกอะไรก็ได้อะซึ่งมันเราไม่รู้หรอกว่าตรงที่มันตกอะมันมีเชื้อโรคหรือว่าอะไรหรือเปล่าขอร้องอย่าทำนะคะ ไม่ดีไม่โอเค ขอร้องได้โปรด ข้อ 16 นะคะ ห้ามให้เพื่อนยืมคอนแทคเลนส์ โอเคปะ get ปะคอนแทคเลนส์มันเป็นของใช้ส่วนตัวมันยืมกันไม่ได้ แล้วก็โดยเฉพาะมันเข้าไปในตาแล้วเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ามันเหมือน เราไม่รู้ว่าเพื่อนคนนั้นมีเชื้อโรคในตาหรืออะไรแบบถึง โอ๊ยไม่รู้จะพูดยังไงคือมันห้ามมันใช้ไปแล้วว่ามันห้ามโอเคปะแปรงสีฟันเรายังใช้ไม่ได้มีดโกนอะไรหนวดอะเราก็ไม่ใช้ร่วมกันคือเราห้ามใช้สิ่งของเหล่านี้ที่เราเอาเข้าไปในตาร่วมกับเพื่อนเด็ดขาดข้อ 17 นะคะพี่ฟิลลิ่งเพิ่งนึกขึ้นได้เมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเลยนะคะ ห้ามใส่คอนแทคเลนส์ที่หมดอายุแล้วเด็ดขาดค่ะ ใช่แล้วค่ะคอนแทคเลนส์ก็มีวันหมดอายุเหมือนกันนะคะ ซึ่งเขาก็จะเขียนไว้ข้างๆขวดทุกขวดเลย อย่างขวดนี้ก็จะหมดอายุปี 2021 นะคะ ก็ประมาณ 2 ปีนะคะ ห้ามใส่เกินเด็ดขาดเลย อันนี้แบบขวดนะอันนี้เป็นแบบ blister เขาก็จะเขียนไว้ ขวดนี้ก็จะหมดอายุประมาณปี 2524 นะคะ โอเค ก็ประมาณ 4 ปีปะ โอเค ข้อ 18 นะคะ เพิ่งคิดได้สดๆร้อนๆอีกเหมือนกัน ไม่ใช่ข้อห้ามนะคะ แต่เป็นข้อแนะนำ พี่ฟิลลิ่งขอแนะนำนะคะ ให้สาวๆ หรือว่าน้องๆที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ย ให้เลือกใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ให้ถูกกับกาลเทศะ ให้ถูกต้องกับกิจกรรมที่เราจะไปทำ เช่น เราไปมหาลัยอย่างเงี้ย ก็ควรเลือกใส่คอนแทคเลนส์ที่คุมโทนนิดนึง สีน้ำตาล สีสุภาพ ใส่ไปเรียนใส่สีฟ้า สีเขียว สีม่วงเงี้ยไปเรียนก็ ไม่โอเคปะมันดูไม่ถูกต้องไม่ถูกกาลเทศะนะคะ หรือว่าเราไปทำงานนะคะ เราก็ใส่สีที่ใส่แล้วเจ้านายไม่ว่าก็ยังคงเป็นสีน้ำตาลอยู่นั่นแหละ ถ้าวันไหนเป็นวัน free day ของเราเนี่ยจะใส่สีฟ้าสีเขียวสีม่วงใส่ไปเลยใส่ไป day ใส่ไปเลยใส่ไปเลยค่ะ อย่างที่บอกให้ถูกกาลเทศะก็พอโอเคค่ะสำหรับน้องๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะวันนี้พี่ฟิลลิ่งก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะก่อนจะไปนิดนึงอ้อนก่อนกด subscribe ให้พี่ฟิลลิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้โอ้ยพูดมา 18 ข้อ เจ็บคอมากๆเลยทำตามไม่ครบด้วยนะ 18 ข้อเนี่ยอย่าให้แบบว่าเสียแรงที่พูดมาจนเจ็บคอขนาดนี้โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย